ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พามาสวนยางตอนเช้าๆนะครับ มีคำถามจากท่านผู้ชมทางบ้านนะครับเพิ่นถามมาว่าการกรีดมือใหม่นะครับ กรีดให้ลึกปานใดนะครับ ลึกแค่ไหนนะครับ บางทีท่านอาจสิยังสับสนอยู่นะครับ ผมก็เลยสิเฮ็ดคลิปตอบเพิ่นนะครับ เพิ่นว่าเฮ็ดคลิปตอบให้เพิ่นแหน่นะครับพี่น้องครับการกรีดยางนะครับเฮาสิได้หลายได้หน่อยนะครับ เมื่อเฮาสมบูรณ์ต้นยางเฮาสมบูรณ์ดีแล้วนะครับเฮาเวลากรีดยางนะครับเฮาสิได้หลายได้หน่อยก็ขึ้นอยู่กับการกรีดและก็การเบียดของเฮาว่าสิเฮาสิเบียดเอาท่อน้ำยางได้ลึกแค่ไหนนะครับฉะนั้นแล้วเดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งนะครับ วิธีการของผมเองนะครับบ่ได้เกี่ยวกับพี่น้องเกษตรกรที่เพิ่นเก่งแล้วนะครับ ผมก็เอาความรู้ของผมที่มีอยู่ประสบการณ์ที่มีอยู่มาบอกพี่น้องลองเบิ่งนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งลองเบิ่งครับ นี่ผมเลยลอกขี้ออก เดี๋ยวผมสิเอากล้องมาให้พี่น้องเบิ่งไกลๆครับตัวนี้เบิ่งผมกรีดเบิ่งซะก่อนครับพี่น้องครับฝนกระตกนะครับ ช่วงบางมือสองมือนะครับฝนตกตกอ่านี่ครับฝนตกมาก็เริ่มไหลดีขึ้นนะครับเดี๋ยวไปดูต้นต่อไปครับพยายามสังเกตนะครับ เวลาเราปักมีดลงแรกๆนะครับ มันจะมีท่อน้ำยางพุ่งออกมาให้เราเห็นนะครับ แล้วก็เราจะเบียดเอาตรงท่อน้ำยางที่พุ่งออกมาให้มากที่สุดนะครับ เท่าที่จะมากได้นะครับ เพราะมันจะมีน้ำยางให้เรามากนะครับนี่นะครับการกรีดของแต่ละท่านละคนกับเทคนิคก็แตกต่างกันไปนะครับอ่าบ่ว่าสิเป็นอของผมหรือว่าของท่านอื่นๆนะครับบางเทื่อบางที่นะครับ มันบ่คือกันหมดทุกอย่างนะครับฉะนั้นแล้วพี่น้องก็เอาไปศึกษาหาข้อมูลให้ดีนะครับท่านที่มีช่องทางการหาความรู้ได้เยอะนะครับพี่น้อง นี่นะครับ พวกนี้สิเป็นเปลือกอ่อนนะครับนี่ สีเหลืองๆนะครับพี่น้องสีขาวขุ่นๆนี่ นะครับ ให้เรากรีด กินเปลือกขุ่นๆเข้าไปอีกนิดนึงก็ได้นะครับนิดหนึ่งก็ได้นะครับ เปลือกที่มันขุ่นๆขาวๆนี้นะครับ ถ้ากินเข้าไปลึกลึกลึกมากนะครับถ้ากินเข้าไปลึกมากนะครับ จะไปชิดเยื่อเจริญแล้วก็อาจ จะมีเนื้อไม้นะครับระวังให้ดีนะครับ อย่าชิดเกินไปนะครับ ผมว่าแค่นี้ก็ก็น่าจะพอนะครับ ถ้าพี่น้องมีความ ความอยากของคนมันมันไม่มีที่สิ้นสุดนะครับบางทีเรา คิดว่าเออมันน่าจะออกได้ดีกว่านี้นะครับเราก็เบียดเข้าไปอีกก็ได้นะครับ อันนี้ชั้นเปลือกทรายนะครับมันจะมีเม็ดทรายให้เราเห็นอยู่นะครับ แล้วก็ถัดเปลือกทรายเข้าไปมันก็จะเป็น เปลือกอ่อนนะครับนี่สีเหลืองๆขุ่นๆนะครับ ผมจะกรีดเลยตรงนี้เข้าไปอีกนิดนึงนะครับ จะมีเปลือกอ่อนนะครับ มันจะกินตรงเปลือกอ่อนนะครับแล้วก็ นี่เราจะมองเห็นได้นะครับ ถ้าอยากเห็นชัดเจนก็แนะนำให้ลอกขี้เส้นออกก่อนนะครับ พี่น้องก็ลองเอาไป เฮ็ดเบิ่งนะครับเบียดให้ถึง เปลือกสีขาวขุ่นๆนะครับ แล้วก็เบียดให้สม่ำเสมอนะครับ มันสิซอยให้เฮาน้ำยางเฮาสิออกสม่ำเสมอนะครับ สีขาวขุ่นๆนะครับเลยเปลือกทรายเข้าไปนะครับพี่น้องลองลอก ออกดูนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งต้นต่อไปครับ สีขาวขุ่นๆเบียดให้ถึงตรงนั้นนะครับพี่น้องครับ เลยเปลือกทรายเข้าไปมันจะเป็นเปลือกอ่อนสีขาวขุ่นๆนะครับเบียดตรงนั้นนะครับ ถ้าไม่มั่นไม่แน่ใจก็เบียดเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ ฝากพี่น้องไว้แค่นี้ครับสำหรับคลิปนี้ครับ ฝากพี่น้องไว้แค่นี้สำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ออกดีบ่เบี้ย